สวัสดีครับนี่นะครับวันอาทิตย์เหมือนเดิมเปิดระบบนะครับวันนี้วิ่ง2แอปนะครับแอป B กับแอป G นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้กี่บาทจะได้งาน กี่เที่ยวหรือไม่ได้งานเลยก็อาจจะเป็นได้นะครับดูเงียบๆนะครับนี่เปิดมา20 นาทียังไม่มีงานเด้งเลยนะครับ วันอาทิตย์วันฝนตกนะครับนี่ เดี๋ยวสงสัยต้องขับเข้าเมืองครับ ไม่น่าจะมีงานเด้งแถวนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันผมจะได้กี่เที่ยวกี่ร้อยกี่บาทกี่พัน ปิดงานเที่ยวแรกเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะวนกลับครับเพราะตรงนี้มันชานเมือง เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ผมจะได้กี่บาทนะครับ จะได้มากได้น้อย ลองดูครับลองมาขับดู โอเคครับไปดูกันต่อ ได้งานเที่ยว2เรียบร้อย นี่ ไปไหนไม่รู้นะครับแต่จุดรับ2กิโลเป็นแกร็บคาร์ ไปดูกันต่อ จบงานที่2เรียบร้อย ไปกันต่อ จบงานเที่ยว3นะครับเที่ยวที่3 11โมงกว่านะครับ 11โมง45 46อะไรเงี้ยครับโอเคครับไปลุยกันต่อ จบงานเที่ยว4เที่ยง36นาทีนะครับไปลุยกันต่อ นี่นะครับ บ่ายโมงครึ่งงานเงียบอยู่ แถวรัชดานะครับพระราม 9งานเงียบกริบนี่ไง รองานเด้งนะครับไม่รู้จะเด้งกี่โมง เดี๋ยวมาดูกันไปกันต่อ จบงานที่5 170กว่าบาทนะครับบ่าย 3ลุยกันต่อ โอเคครับวันนี้พอแล้วครับวันนี้ไม่ค่อยเฮง ได้ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ2อันรวมกัน1,000กว่าบาทหักค่าน้ำมันแล้วก็น่าจะเหลืออยู่500ก็ตีกลมๆ400-500ตื่นแต่6โมงเดี๋ยวมาดูกันว่าผมวิ่งกี่กิโล แล้วก็ลองหักลบกันดูนะครับว่า สมควรมาวิ่งไหม ผมไม่ได้ชวนใครมาวิ่งนะครับก็คือผมวิ่งแค่ วันอาทิตย์ก่อนเหมือนพักร่างกายครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าอันไหนได้เท่าไหร่ อันไหนได้กี่บาทแล้วก็ วิ่งกี่กิโล อาทิตย์หน้าอาจจะได้วิ่งหรืออาจจะไม่ได้วิ่งก็ ลองดูลอง ผมขี่เป็นรายได้เสริมไม่ได้ขับจริงจังนะครับสำหรับงานนี้นะครับงานหารายได้ผ่านแอปนะครับ ขับ บ้างไม่ขับบ้าง คนที่มีงานประจำก็ทำงานประจำไปนะครับไม่ต้องออกมานะครับจริงๆขับบ้างหยุดบ้างก็ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า